สวัสดีครับ Box 16วันนี้พาเข้าดูงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นงานเปลี่ยนเฟรตกีตาร์โปร่งนะครับ กีตาร์โปร่งตัวนี้จะทำการเปลี่ยนเฟรตนะครับ เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าที่ติดภาค acoustic preamp แบบ Under Saddle นะครับ ระบบ Piezo เฟรตนะครับ นี่คือเฟรตตรงนี้นะครับ เรียกว่าเฟรตตัวนี้เรียกว่า fingerboard นะครับ ตัวเฟรตเนี่ยมีความสึกเสียหายจากการเล่นนะครับ แบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ต้องทำการแก้ไข งานแบบลักษณะนี้ทางช็อปทำได้นะครับ สบายมากๆ ตัวอย่างงานเนี่ยมีให้ดูใน Facebook นะครับ ใน Line ใน Instagram นะครับ ตัวอย่างค่อนข้างครอบคลุมทุกงานเฟรตแล้วนะครับ ลองเข้าไปเลือกชมได้นะครับ งานเฟรตเดี๋ยวตัวนี้จะทำการเปลี่ยนทดแทน 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6-7 ชิ้นนะครับ 6-7 ชิ้นประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนเฟรตแล้วทำการปรับหน้า recrown หน้าเฟรตนะครับ แล้วก็ recheck action ให้เพิ่มพิเศษนะครับ จะทำการเปลี่ยน nut เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง nut เดิมเป็น bone กระดูกเนี่ยแตกเสียหายแล้วนะครับเดี๋ยว intonation เพี้ยนนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนตัวลูกบิดนะครับ เป็นระบบ L3R3 ชุดใหม่ของโกโตะนะครับ action กีตาร์นะครับ คือความสูงของสายที่เฟรต12 นะครับ 6E และ 1E ที่เราใช้ในการวัดนะครับ เครื่องมือที่ใช้วัดเป็น SteelMax นะครับอเมริกา ระบบการวัดเป็นระบบอังกฤษนะครับ เป็นระบบนิ้ว นี่นะครับ 0.095 นะครับ เดี๋ยวจะทำการ recheck action ให้ใหม่ด้วย กดลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ ข้างล่างก็เป็น 0.075 นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเฟดเนี่ย พอเรากด action ลงไปนะครับ กด action คือความสูงสายเนี่ย ถ้ากดลงไปเลยนะครับ กดลงไปตอนนี้เลย โดยที่เราไม่ทำการเปลี่ยนเฟดเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าการ buzz fret นะครับ การติดเฟด buzzing นั่นเองนะครับ เพราะสายเนี่ยมันวิ่งลงไปในร่องนะครับ ลงไปในร่องตัวนี้เนี่ยครับ ร่องของตัวเฟดนะครับ การปรับหน้าก็ไม่สมควรนะครับ เนื่องจากเฟรตเนี่ยมีความสึกเสียหายค่อนข้างสูงแล้ว เดี๋ยวเราไปปรับหน้าช่วงต้นคอ มันจะมีความสัมพันธ์กับช่วงกลางคอ และมีความสัมพันธ์กับช่วงท้ายคอนะครับทำให้เฟรตช่วงกลางคอและท้ายคอบางแบนไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแก้ไขแก้ให้ถูกวิธีนะครับ มีปัญหาที่งานเฟรตแก้ไปที่งานเฟรตเลยนะครับ ทางช็อปมีประสิทธิภาพและศักยภาพในการทำเฟรตนะครับ งานเฟรตลักษณะนี้ทางช็อปทำมาเยอะมากแล้วนะครับ ก็มีคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงกับตัวนี้ก็ลองติดตามกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ